ในวันนั้นมันเป็นวันพุธ ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งถึงตีสอง ผมกำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่ข้างรถตำรวจคันหนึ่ง หลังจากที่เพลิดเพลินเดินชมรัตติกาลมาหลายชั่วโมง ในคืนนั้นมันเป็นคืนที่ค่อนข้างจะเงียบสงบ นานๆทีจะเห็นรถลาแล่นมาบนถนนสักคันหนึ่ง บนทางเท้าก็ไม่มีใครเดินเลยสักคน ทั้งๆที่เป็นกลางสัปดาห์แท้ๆ ในขณะที่ผมกำลังจะเดินย้อนกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของผม ผมก็สังเกตเห็นเงาของใครคนหนึ่ง อยู่ตรงสุดปลายถนนฝั่งเดียวกับผม เมื่อผมสังเกตดีๆ ผมก็พบว่ามันเป็นเงาของผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังเต้นระบำบัมบัมด้วยท่าเต้นแปลกๆ แต่ละจังหวะที่เขาเต้น เขาก็ค่อยๆเข้าใกล้ผมมาเรื่อยๆ